ตอนนี้นะครับบั๊กฝั่งทางนู้นนะครับเมื่อกี้ที่ผมลงไปถ่ายคลิปวิดีโอก็นำรถขึ้นมาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงครับว่าการลงบั๊กที่นี่ยังไงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับก็ลงเรือลงแล้วก็รอรถให้เต็มแล้วก็ไปนะครับฝั่งนี้รถเยอะแล้วครับที่ผมกำลังอยู่เพราะว่าคนจะข้ามไปหลวงพระบางเยอะ แต่ว่านะครับจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 5,000 กีบนะครับก็20 บาทไทยไม่แพงครับสำหรับการ ใช้รถลงบั๊กข้ามไปฝั่งนู้นนะครับอันแน่ทัวร์ก็จะให้ดู บรรยากาศในการนำรถขึ้นลงบั๊กให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นรถ เกาหลีรถ จีนรถลาวนะครับที่ข้ามไปมารถไทยก็เยอะครับนะครับก็เนี่ยครับเห็นไหมครับอันนี้ก็มาจากกำแพงนครเลยคนบรรทุกสินค้ามานะครับเราเตรียมตัวเดินทางดีกว่าครับอันนี้เราก็ ลงเรือครับ ครับเพราะรถ10 ล้อคันนี้ต้องรออยู่นะครับก็ ขึ้นแล้วครับ นะครับ ถ้ารถเล็กมากลัวจะติดแน่ๆเลยนะครับ เอาผมเอารถไปจอดรอนะครับต้องเสียบทีละคัน โอเค ตึกตึกนิดนึง แล้วบนเรือก็มีการเอาสินค้ามาขายครับก็ไม่มีอะไรครับก็นิดหน่อยของดื่มเครื่องดื่มของกิน ผลไม้นะครับ เหมือนบ้านเราสมัยก่อนเลยเดี๋ยวอันนี้น่าสนใจตัวแมลงทอดหรือเปล่า กิ้งโกง เฮ้ยยังเนี่ย
10,000
10,000จาก10,000มือหนึ่ง40 บาทแม่นบอ ยังนะ จิ้งหรีดทอดเนาะ
เออทอด
10,000เนาะ
เอา
ได้ได้ นี่ไปจับจากใสมาเนาะจับจากรับมา
อยู่กลางนาอยู่ดอนผักเทียมยังเท่านั้น
กลางนา ทอนเป็นเงินกีบก็ได้
ทอนค่อยทอนจาก15,000
แมนแมนแมน 5,000 กีบจ้ะ
ขอบใจ
โอเค ผมอันแน่ทัวร์ครับ ก็เห็นอะไรที่มันแปลกๆหรือว่ามันที่แบบน่าสนใจอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันก็ไม่แปลกนะครับจิ้งหรีดทอดหรือจิ้งโก่งเนี่ย ที่บ้านเราเนี่ยก็มี ก็คือขายตามที่ท้องตลาดทั่วไปจะได้ไม่เยอะแต่เนี้ยได้เต็มเลยครับเพราะว่าเขาจับกันมาเองแล้วก็มาขาย แต่ผมจะลองกินให้ดูว่า มันเหมือนกับ จิ้งโก่งที่เราเอาไปทอดแล้วคลุกน้ำตาลหรือว่ามีเครื่องปรุงหรือเปล่านะครับ โหนี่ตัวสีแดงเลยน่าจะเป็นตั๊กแตน ลองจิ้งโก่งดีกว่ากลัวโดนมี ของเราก็อร่อยครับอีกแบบหนึ่งเหมือนใส่พริกไทยหน่อยนึง ใส่เกลือหน่อยหนึ่งกำลังพอดีกำลังดีครับ ในประเทศไทยเราอ่ะ เหมือนว่าจะแบบผมกำลังกินหลายๆร้านนะคือเหมือนว่าค้างคืนอ่ะแล้วก็คั่วไว้ตลอดพอกินปั๊บมันจะกรอบแบบว่า กรอบแบบรู้เลยว่าค้างคืนแต่ว่าเนี่ย มันจะนิ่มแบบหอมๆรสชาติแบบไม่ค้างคืนเนี่ยยังใหม่เลยกินรู้เลยครับ แล้วก็มีสมุนไพรเหมือนพวก คล้ายๆตะไคร้อะแต่ไม่ใช่อ่ะ หอมขึ้นจมูกเลย มีกระเทียมด้วยไหมครับอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องเทศที่เขาใช้ไหมครับ แต่ว่าจะมีพวกตะไคร้พวกอะไรนี่แหละผมได้กินอยู่ นะครับก็เนี่ยครับเดี๋ยวก็ลงเรือแล้วระหว่างลมก็ดู บรรยากาศริมโขงไป เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดูบรรยากาศริมโขงนะครับอันนี้ บักก็จะไปจอดท่าแล้วก็ตีวง นะครับก็ดูเอานะครับริมข้างทางเป็นยังไง นะครับ ก็มีการเอาคนมาข้ามครับคนก็ข้ามได้ครับตรงนู้นก็มีสำหรับคนข้ามเห็นไหมครับ แล้วก็มีคนมาเล่นน้ำนะครับมาเล่นริมโขง เห็นไหมครับ ชาวบ้านก็มีมานั่งเรือชาวป้าก็มีมาเที่ยวก็มีครับเพราะว่าจะมีขึ้นหลายฝั่งมาเลย ตรงนู้นก็จะมีท่าเห็นไหมครับมาอีกเส้นหนึ่งก็มีท่าเห็นไหมครับลงเรือมาได้เช่นกัน นะครับ นะครับอันนี้เราอยู่กลางลำน้ำโขงนะครับใช้บัคข้ามไป บนเรือก็มีการเอาของมาขายตลอดเหมือนเราอะสมัยก่อนนะครับที่ผมขึ้นรถเมล์สมัยเด็กๆก็จะมีคนเอาไก่ย่างข้าวเหนียว มะม่วงน้ำที่ทำเองน้ำโอเลี้ยงน้ำอะไรเนี่ยมาขาย ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เก็บค่าเรือ20อันนี้จะเป็นค่าเรือจริงๆนะ จากลิฟ
30,000
30,000เนาะกี่บาทเนาะ30,000 30,000 1,000 1,080 30,000เดี๋ยวนะครับ เงินไทยมีทอนบ่ เงินไทย
120
120 บาทเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง5,000 120 100กับเศร้า
ขอบใจหลายๆ
ครับผมเข้าใจผิดนะ20 บาทนะครับไม่ใช่ค่าเรือนะครับเป็นค่า ท่าเทียบเรือประมาณ20 บาทแต่ว่า120 บาทอ่ะ เป็นค่าเอารถ ลงบั๊กค่าไปนู่นเราก็คิดว่าถูกจังค่าเรืออะไร120 บาทไม่ใช่ครับก็สรุปแล้วคือมีค่าเรือ120 30 พันแล้วก็ค่าปีจอดเรือก็คืออีก5,000 กีบก็คือ20 บาทครับโอเค นะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับคนที่เอาเรือข้ามไปเที่ยวแต่อีกหน่อยแล้วตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าบั๊กแล้ว ข้ามสะพานตรงนั้นไปแต่ผมไม่รู้ว่าเสียเท่าไหร่นะอนาคตแต่ว่าตรงเนี้ย ก็ดูบรรยากาศดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งลาวนะครับเดี๋ยวผมเอารถขึ้นเรือแล้วก็ดูบริเวณริมข้างทางนิดหน่อยแล้วก็กลับกันแล้วแล้วก็ไปกันต่อนะครับ เรือลาวสะพัดครับวันนี้ จริงๆแล้วจะมีคนบังคับเรือตรงด้านนี้นะครับ10 ล้อบังอยู่มองไม่เห็นครับจะมีคนบังคับเรืออยู่ นะครับ10 ล้อบังอยู่จะเป็นที่บังคับเรือตรงนี้ครับจะมีกลไกบังคับอยู่สลับให้เรือมาจอดนะครับ อันนี้ก็เรือจอดเทียบฝั่งแล้วนะครับ พื้นเกยนะครับรถเตรียมออกนะครับ อันนี้ออกก่อนครับ ผมก็เตรียมออกแล้วครับออกทีละแถวนะครับเวลาออก อะไรติด ไปแล้วครับ แม่ทัวร์เดินทางแล้วครับ โอเคนะครับ ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็เป็นร้านขายของเหมือนฝั่งทางนู้นนะครับเวลามารอก็ต้องดูนี่ครับ เห็นไหมครับ ผมให้ดูบรรยากาศนะครับ ก่อนเดินทางขึ้นไป ครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่หลวงพระบางกันแล้วครับไปครับกับนายสุกินถนนละลายครับ